โอเคครับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ ประมาณสองเดือน ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงไมค์เสียงกล้องอ่ามุมกล้องมันจะปกติอยู่ไหมนะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานเลย กล้องนี้คือแบบไม่ได้ใช้นะ ไม่รู้มันมีปัญหาอะไรเปล่า พอดีวันนี้ จะไปหาขี่รถเล่นซะหน่อย พอดีว่า ไม่ได้ลงคลิปนาน หาคลิปลงซะหน่อยดีกว่า แล้วกูใส่รองเท้าอะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ยโคตรใหญ่เลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะ อาจจะขี่ไปเรื่อยๆก่อนน้ำมันก็จะหมดแล้วกระพริบแล้ว ต้องไปแวะเติมน้ำมันก่อน ว่าจะไปหาอะไรกินแถวเชียงรายซะหน่อย เออ ไปออกทริป one day trip ไปคนเดียวด้วยนะวันนี้เติมไปสองร้อย ไม่รู้ว่าจะพอขากลับไหมนะผมจะไปทางเส้นอ้อมนะครับ เส้นนี้แบบจะไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไหร่ แว้นซะหน่อย อยากแว้นไกลๆนะ ไม่มีเพื่อนขี่ด้วย <laughs> เขาทำงานกันหมดแล้ว แต่เราว่างอยู่คนเดียว วอร์มยางหน่อย วอร์มยางหน่อยไม่รู้ว่ามุมกล้องได้หรือเปล่านะ แดดแม่งโคตรจะร้อนเลย เสือกอยากขี่รถเล่น ชิบหาย ดูใส่รองเท้าอะไรมาไม่รู้ <laughs> วันนั้นใส่ไปทำงาน มันโดนท่อเออแล้วมันละลายติดท่อเลย <laughs> แม่งเลยไม่มีรองเท้าใส่ มีแต่รถสิบล้อว่ะเส้นนี้ โอ้โห โอ้โห หลุมแม่งอย่างเยอะ โอ้วัยรุ่นอินโด ใจผมตอนนี้ก็แบบอยากอัพละ <laughs> อาสามไม่พอมือว่ะ อยากอัพจริงนะเนี่ย วันนี้ก็มาแบบลงคลิป ขี่รถเล่นยาวๆเพลินๆนะ เออ ผมจะถ่ายจนกว่าแบตกล้องผมจะหมดอ่ะวันเนี้ย คนอื่นเขาแบบถ้าไปออกทริปเนี้ยเขาจะไปหาคาเฟ่นั่งชิวๆกันใช่ไหม แต่สำหรับผมนี่คือแบบ มันไม่ใช่สายผมว่ะ <laughs> คาเฟ่อะ คือผมเป็นคนที่กินกาแฟแล้วท้องเสียว่ะ เออ งงกับตัวเองเหมือนกัน อยากไปนั่งเหมือนเอ่อแบบอยากไปนั่งแบบชิวๆเหมือนคนอื่นเขานะ เนี่ยตรงนี้ก็มีคาเฟ่ แต่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่สายเราอ่ะ ผมเนี่ยต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> หิวข้าวเว้ย โอ้ย หลุมแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์ <laughs> ไม่ได้มาเส้นนี้นานแล้วนะ เส้นนี้ทำไมรถบรรทุกมันเยอะจังเลยวะ ท่อยังลั่นเหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อเลย โอ้ยท่อแบบแตกตุ๊บตับตุ๊บตับ ขี่คนเดียวก็จะชิลหน่อยนะเออเราจะเร็วก็ได้หรือว่าเราจะขี่ช้าก็ได้ เออเราไม่ต้องตามใครแล้วก็ไม่ต้องให้ใครรอนะ แต่ถ้ามีกลุ่มก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยเหลือกันได้ไง แต่ผมก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้ามีกลุ่มแล้ว ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไปทริปกับเขาอ่ะ ไม่รู้นะคลิปนี้เสียงไมค์มันจะช็อตหรือเปล่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าไมค์ผมแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้มันชอบช็อตอ่ะ หรือว่าเราจะไปจุนดีวะ คือผมไม่มีเป้าหมายอะตอนเนี้ยคือไม่รู้ว่าจะไปไหนอะ ไปจุนก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนวะ คือไม่มีเป้าหมายเลยคือวันนี้ อยากไปไหนก็ไป <laughs> เสียงท่อแบบลั่นๆเลย คือดูดิเส้นนี้ในหมู่บ้านคนแทบจะไม่ออกจากบ้านกันเลยนะคือมันร้อนอ่ะ อากาศค่อนข้างร้อนครับ ดูดิรถแทบไม่มี แต่ถ้าเส้นหลักเมื่อกี้แบบรถบรรทุกมันจะเยอะ ไม่รู้ว่าไปไหนนะเออไปหาอะไรกินก่อน มีอะไรน่ากินก็จอดแวะกินกินเสร็จก็กลับแค่นั้นแหละวันนี้นะ <laughs> เหงาจัดเลยกู เดี๋ยวพาดูเส้นนี้วิวสวยนะ หลังจากตรงนี้ไปก็น่าจะไม่มีบ้านคนแล้วแหละ ซัดได้เต็มที่ แต่เราต้องดูถนนด้วยถนนแม่งบางทีเป็นหลุมอะ ไม่มีเพื่อนขี่โคตรเหงาเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรมันเลย วิวแม่งโคตรสวยเลยทุกคน ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านแล้ว ดูดิ วิวโคตรสวยอ่ะ โอ้ยเฮียลื่นว่ะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะลื่นทรายนะลื่นฝุ่นอะ บรรยากาศดีจริงแต่แดดร้อนไปหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยเนี่ย ขี่ไปแบบไม่มีจุดหมายแบบขี่ไปโง่ๆอ่ะ <laughs> มาดูภูเขา เหมือนแบบว่างจัดอ่ะเอาน้ำมันมาทิ้งอ่ะเออ นี่เราน่าจะเข้าเขตเชียงรายแล้วหรือมั้ง เอออำเภอป่าแดด แต่เขตระหว่างกึ่งกึ่งกึ่งกับพะเยากับเชียงรายนะเออ ไม่รู้ว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง หาแวะกินอะไรดีกว่า ถ้าเราตรงไปเรื่อยๆนี่ก็จะเข้าสู่อำเภอป่าแดดนะ ก็น่าจะเป็นเขตของเชียงรายเขาแล้วแหละ ตั้งแต่ตรงนี้ไปน่าจะเป็นเขตของเชียงรายแล้วหรือมั้ง บรรยากาศโคตรดีเลย คนดู ถนนแม่งอย่างโล่งเลย <laughs> วิวสวยด้วยนะตรงเนี้ยถ้าผมผมว่าถ้ามาช่วงเย็นน่าจะสวยนะเออ ดูดิ ถนนโคตรโล่งเลย ถนนทำใหม่ด้วยนะ แต่ผมไม่กล้าซัดว่ะกลัวแบบ เราไม่ไม่ชินทางไง น่ามาลองความเร็วอยู่เนี่ยเส้นนี้ไม่มีบ้านคนด้วยนะ โอ้ถนนใหม่ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ ทำมาเร็วนะ เรียบร้อย <laughs> ถนนต่างระดับ โอเค ตอนแรกผมกะว่าจะซัดมานะเมื่อกี้ คือแบบกลัวแบบมันเราไม่ชินทางไง เกือบไปแล้ว อ๋อ ยังทำไม่เสร็จนี่ ถนน แถวข้างนอกเมืองไม่ค่อยมีร้านกับข้าวอ่ะ ไม่มีร้านอาหารนะ สงสัยผมต้องวนกลับไปกินที่พะเยาอีกแล้วแหละ <laughs> กูมาเพื่ออะไรวะเนี่ย แป้งเลย อันนี้มันวนวนไปทางพะเยาได้นะครับ มันจะไปโผล่ที่ภูกำยาวนะครับผม เราก็จะเข้าในตัวเมืองพะเยา เนี่ยถือว่าออกมาขี่รถเที่ยวเล่นนะครับผม ออกมาผ่อนคลายบ้าง อยู่แต่ในบ้านมันรู้สึกแบบ เหมือนเอาเวลาไปทิ้งอ่ะ แต่นี่กูก็เหมือนเอาเวลาเอาเวลามาทิ้งเหมือนกันแหละ <laughs> แถมไม่พอเอาน้ำมันมาทิ้งด้วย แต่ก็เราได้แลกกับบรรยากาศนะครับ ได้ผ่อนคลายนะ แบบขี่รถแล้วให้ลมมันกระทบกับหน้าแบบรู้สึกผ่อนคลายมาก รู้สึกดีมากนะครับ ใครที่เป็นสายมอไซค์ก็จะรู้นะ อ๋อ แถวเส้นนี้เขาเริ่มทำถนนใหม่กันหมดแล้วนี่หว่า น้ำมันสามขีด ตอนนี้เหลือหนึ่งขีดแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะขี่ไปไหนอ่ะตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห ดังปักอีกแล้ว แต่ชิลจัดเลยอะ ออกมาขี่รถคนเดียวเนี่ย ถ้ามีคนถ่ายคลิปให้น่าจะดีนะเออ ถ่ายคลิปลง TikTok ซะหน่อย <laughs> ตอนนี้ผมทำแต่ลงคลิปแต่ใน TikTok อะคลิปสั้นๆถ่ายรถลง มันไม่ได้ตัดคลิปอะไรมากไงเออมันเอาลงแค่ เอาคลิปใส่กับแม่แบบอะมันก็เสร็จแล้วอะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไร มันง่ายนะถ่ายแต่รถลงแค่นั้นแหละ แต่ถ้าทำ YouTube เนี่ยเราต้องมีคอนเทนต์นะว่าเราจะทำอะไร ทำยังไงให้คนเข้ามาดูอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้หรอก คือจับกล้องได้ผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายงั้นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากนะช่องผม ขับรถเล่นอย่างเดียว รีวิวรถแทบไม่มีนะเออรีวิวไปกี่คันเองวะ อ่ามีคันเดียวหรือมั้งเออมีสองคันมีรถไอ้ก้าคันหนึ่งแล้วก็รถน้องแซดแปดร้อยสีเขียวคันหนึ่งแค่นั้นแหละ รีวิวก็รีวิวอะไรไม่รู้มั่วๆกู้ไปนี่แหละ <laughs> ไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรแต่งหรอก แต่จะให้เรามาถ่ายแต่ อาร์ สาม ลงเงี้ยใครจะมาดูตลอดวะ หารถอย่างอื่นมา ลงในช่องบ้างนะ แต่ถ้าว่างๆไม่แน่อาจจะไปขอถ่าย แซด เอ็กซ์ หก น้องที่รู้จักกันนี่แหละ ที่ขับ อาร์ สาม สีขาวแดงนะครับแต่ตอนนี้เขาอัพ ซี ซี เป็น แซด เอ็กซ์ หก แล้ว แต่ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะ รอน้องเขาแบบเก็บงานนิดหน่อย โอ้ยหลุมอย่างเยอะเลย โอ้ยตรงนี้เขาทำสวยว่ะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะเขาทำเป็นเหมือนกับพญานาค เอ้ยไม่ใช่พญานาคดิเหมือนเป็นอุโมงค์ป่ะ อุโมงค์หรือพญานาควะเออน่าจะเป็นพญานาคนะครับ แบบ อ้อมภูเขาเลยอ่ะเออสวยสวยแต่ว่ายังทำไม่เสร็จหรอก โอ้ย อนาคตรอเขาทำเสร็จนะเดี๋ยวเราจะมาจัดทริปมาเที่ยวตรงนี้กัน รู้สึกว่าวิวน่าจะสวยด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าที่ไหนนะตอนเนี้ย <laughs> มามั่วไปหมดแล้ว จัดทริปจัดทริปก็ไม่รู้จะมากับใครอีกเออน่าจะมาคนเดียวแหละ ที่ผาย เพื่อนก็ไม่มีแล้วเพื่อนก็ไปจะไปต่างประเทศกันหมดละ ไม่รู้ว่าตอนนี้กูขี่มาถึงไหนแล้ววะ ไม่เห็นป้ายบอกเลย